อ่าครับกราบสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์นะครับวันนี้มาบุกค่ายใหญ่ค่ายใหญ่จริงๆนะครับ อ่าในค่ายพ่อขุนผาเมืองเราเลยอ่ะวันนี้เจอกับพี่หนุ่มสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่านี่เดี๋ยววันนี้มาจัดนกต่อเนาะ มีประมาณกี่ต่อทั้งหมด
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปดครับแปดต่อ
แปดแปดต่อที่ว่ารับประกันที่ว่าเล่น
รับประกัน
เอออ่า
ได้หมดเลย
กรณีที่จะแบ่งออกนี่ก็คือว่า
ได้ขึ้นทำงานราชการสนามชายแดนครับไปอยู่ไปอยู่ชายแดนต้องย้าย
โอ้ต้องย้ายเนาะเพราะว่าเอาไปก็ไปไม่หมดต้องแบ่งนะครับก็ อันนี้จริงๆรู้จักกัน กี่ปีแล้วเนาะเราอู้นานแล้วเนาะ
หกหกเจ็ดปีแล้วเล่นไก่เล่นอะไรด้วยกัน
เล่นด้วยกันพี่พี่แกจำผมได้แต่ผมจำแกพี่พี่แกไม่ได้
ครับ
<laughs> ทักไลน์หากันอยู่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวนู่นครับนกฝึกที่ว่าเฉลยสองตัวสามตัวก็มีเนาะ
เยอะ
แบบว่าขึ้นแล้วยังไม่ทันฝึกก็มีนู่นครับอยู่ในโกดังของผมเลาะเดินดูละ
ครับ
นี่ครับอันนี้เมื่อกี้ก็จะเอานกไปต่อ
ก็รอรอน้องมา
รอมาเออโอ้พี่แกก็ไม่กล้าทักผมเนาะยังไงก็ไม่รู้เคยรู้จักกันนะครับแต่
รอ ครับ
ก็ห่างกันหลายปีแล้วครับผมวางมือไก่นะครับ อ่านี่นกต่อเมื่อกี้ตัวไหนตัวนี้เนาะถึงเอาเข้ากรงเอาใส่พะเนียดกำลังออกไปต่อผมมาพอดี
ครับ ตัวละตัวรัก
นะครับโอ้พะเนียดนี่ครับเล่นจริงอันนี้ลูกน้องเอาไปก็เยอะแล้ว
แบ่งไปก็เยอะแล้วครับ
แบ่งไปก็เยอะแล้ว
แบ่งให้ เอฟ ซี ไปเยอะอยู่
ยังเหลือเยอะอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมเตรียมจัดอ่าโซนนกต่อเดี๋ยวจดครูให้ดูใครชอบเสียงไหนเนาะ
ครับครับ
เฉลย
ร้อยขึ้นทุกตัว
เออมี
ไปแบ่งตามผู้เฒ่าผู้แก่แถวบ้านหมดเลย
เออเราเอาแต่นกหัวกะทิมาว่างั้นเถอะ
ไปคัดตามหมู่บ้าน
อันนี้ก็กวานนกทั่วเพชรบูรณ์เหมือนกันนะครับ
ไล่ควาน
เออรู้จักผมแต่ไม่กล้าทักเพราะว่า เอ๊ะผมว่าวันนั้นใครไปเอาบังไพคุณลุงแดง
ไอ้หลังไหนก็
ใครยกมือหน่อยใครยกมือไปเอา
ไอ้หลังไหนก็
โอ้นี่นะครับไปเอาบังไพมาก่อนผมนะครับเอาไม่เป็นไรกับทีมงานเดียวกันเนาะ
รู้จักกัน
อ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวจัดนกเดี๋ยวให้มันคูคูกันทุกตัวเนาะ
ปูทุกตัว
โอเคครับผม อ่านะครับเดี๋ยวได้จัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้มันคูกันให้ดูนะครับไอตัวนี้สายันเนาะเสียงแหบๆแต่หมานกว่าเขาอันดับหนึ่งเลยตัวนี้เกือบสองร้อยแล้วมั้ง
ของอันดับหนึ่งเจ้าของเขาเสีย
อ่านะครับนี่ตัวนี้เจ้าสายันตัวนี้แหละครับ สองกุกเสียงเล็ก
อันนี้สองกุกลูกนก
ลูกนกแต่เป็นต่อ
เป็นต่อดี
อายุกี่ปีแล้วครับเนี่ย
อายุสองขวบกว่าแล้ว
อ่าเฉลย
เลย สองร้อย
สองร้อยนะครับตัวนี้เล่นดีนะครับเดี๋ยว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 มันจะคูละมันจวดไอตัวนี้เสียง
ไอ้ตัวนี้เสียงใหญ่ครับ
กลางไปหาใหญ่เลยเหรอครับ
เสียงใหญ่เลย
ใหญ่เลยกุกเดียว
กุกเดียวมันก็
มีคารมทุกตัวนกอยู่นี่รับประกันเนาะ อันนี้
นี่มาจากพิจิตรครับ
พี่จีดเออ
ฝากลูกน้องซื้อมาให้หรือว่าซื้อมาฝาก
<laughs> อันนี้ก็คือกว้านซื้อนกตัวเก่งๆแต่ละบ้านเลยเนาะ
ครับ
อันนี้กี่กุกครับ
อันนี้กุกเดียวครับหมานหมานตอนนี้ตัวรักอยู่
กุกเดียว อ่า ตัวรักไอ้สองตัวนี้นี่ฝึกเองกับมือต่อได้เองกับมือ
ตัวเองกับมือฝึก
อันนี้เฉลย
จะได้เกือบห้าสิบ
เกือบห้าสิบอันนี้
อันนี้ก็เหมือนกันเกือบห้าสิบ
เหมือนกันเพราะว่านกมันอายุไล่ๆกันดูครับข้าวลูกน้องเอามาให้ให้เนาะโอ้โหข้าวโพดเต็มกรงเลยเอ้าเดี๋ยว นะครับ เดี๋ยวพี่เอาจดใส่กันเลยนะครับดูความจวด วันนี้เดี๋ยวคุณพี่ไปส่งผมถึงบ้านนะครับ <laughs> ก็อุปการะ กันไปเนาะอ่าเดี๋ยวพี่เอา เอาเอาสองสามตัวนั้นมาตรงนี้ด้วย นี่เสียงไม่ดีแต่หมันนะครับ
อืม
เออ ตัวนี้นกกี่ปีครับพี่ตัวแรก
ตัวแรกห้าหกปีแล้ว
ห้าหกปีนะครับ
เจ้าของเขาเสีย
อืมเจ้าของเขาเสีย
ไม่ยอมขายเลยที่วนตั้งเป็นสิบรอบ
อืมนะครับนกมันอด
อืม
หน่อยนะครับเอาเอาเอาติดกรงติดกรง
อืม
<laughs> ครูหรือเปล่าอ่า นี่นะครับ แล้วก็อากาศมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ
อืม
วันนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้คือตัวนกนก
ติดต่อพี่ยอ
เอาแล้วเอาแล้วนะครับ ตัวนู้นเสียงกลางลงเนาะ
อืมกลาง
นี่ ไอตัวนี้นกนกนกฝึกพี่ใช่ป่ะที่ว่าห้าสิบกว่า
ไอ้ห้าสิบครับ
สองตัวนั้นเนาะคู่กันเนาะ
ครับ
ตัวนี้เสียงกลางปีนปีน
กลางกลางมาเล็ก
เออ
เสียงแหลมตัวนี้เสียงเล็กสีดำ
อืม มีเล็กกิ๊ดๆอยู่ตัวหนึ่งเนาะ
ครับมีจิ๊ดจิ๊ดสีดำถุงดำ
สีดำกรงดำนี้นะครับ
มันสวยกว่าเขา อันนั้นเสียงใหญ่นี่คูอ่างเลย
เอา มีอ่างด้วยนะครับ
<laughs> ใหญ่
มีอ่างมาคำสองคำ เสียงใหญ่นะครับ โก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 เลย นี่นะครับนกภูเขาข้อดีของมันเนาะ <laughs> มันจะมีอะไรแปลกๆมาให้ชม
อืม
เอาแล้วนะครับ
เขามาแบ่งไปเยอะแล้ว
โอ้ยไม่ทันเขานะครับ
ไอ้ที่
เออแต่ก็นานแล้วเนาะ
นานแล้ว
อืมอันนี้ก็คือตัวลักๆที่ว่าไม่ได้แบ่งไป
ที่ ตัวหลักๆไม่ได้แบ่งไป
อันนี้ก็คือ คนอันเดียวกันนะครับถึงได้แบ่งจริงๆไม่ได้แบ่งหมดนะครับอันนี้คือผมมานี่ก็ได้หมดเนาะจะเอาตัวไหนนะครับแต่จริงๆก็จะมีอยู่หกตัวนะหกต่อ
ต่อที่ว่า
นี่นะครับโอ้คูนานดีจังตัวนี้ อ่า เอฟ ซี ท่านไหนสนใจเนาะไม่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 พลาดแน่นอน
ครับรับประกัน
โอ้อันนี้เสียงเล็ก
ตัวที่เอาใส่ตัวนี้
นู่นนู่นนู่นขัน โอ้อันนั้นตัวไหนเสียงใหญ่เหรอใช่ป่ะ
เสียงใหญ่ที่
เสียงกลางเสียงกลางกลางไปหาใหญ่ นี่นะครับตัวเฉลยสองร้อยนะครับ ปากเบาดีไหมพี่แย่ขึ้นนี่ <laughs> ต้องตบซาวบางที
มี มีคารมมาแซว
คารมทุกตัวมีคารมมีขัดมีหนุนไอตัวนี้มีอ่างด้วยนะครับ
ตัวนี้มีอ่าง
อ่าตัวเสียงกุกเดียวเนาะ
ปลูกเดียวเสียงใหญ่มีอ่าง
เออโอ้อันนี้นะครับ
ไอ้นี่ต้องตบเศร้าเนี่ย
เออนี่เสียงเล็กนี่จวดเนาะ
ครับ ได้เหมือนได้หมด
ตัวนี้พี่เกกำลังจะออกไปต่อนี่ที่ว่าเสียงเล็กจวดๆนี่
ตัวตัวตัวนี้ครับเอา
อ๋อตัวนี้ตัวนี้ โอ้ตัวนี้เอาแน่นอนละ โอ้นะครับนกฝึกก็เอานะครับพี่
อืม
อ่ะโอเคอันนี้คือนกต่อนะครับ
อันนี้ ไอ้ที่ปั้นเอง
ที่ปั้นเองคู่ไหนคู่ไหนเอาแยกออกมาไว้เออจะได้ไม่หลง
ที่ คู่เล็ก ที่ฝึกเองเฉลยยังห้าสิบอยู่
นี่แหละครับตัวนี้เสียงกลางปินปิน
ครับแต่สี่
ตัวนั้นเสียงเล็ก
แต่สี่ตัวนี้น่าจะ หลักร้อยทั้งสี่
ร้อยไม่ขาดเอยตัวนี้ก็สองร้อยแล้ววะ
ร้อยสองร้อยครับนก
เพราะว่านกเล่นประจำเนาะแล้วทีนี้มันเกิดได้ย้ายกระทันหันเนาะก็เลยเอา
ครับ ย้าย
นะครับเฉลยก็ปล่อยไปเยอะมันไม่มีเวลาดูเนาะ
ครับ
เนี่ยครับดูลูกน้อง เอาฝากดูเลย <laughs> เอาข้าวโอ้โหข้าวโพดนะครับดูข้าวนกมัน ไม่ได้กินพวกมิลลงมิลเลตเท่าไหร่เนาะอันนี้เพิ่งเอามาให้เนาะอันนี้ก็เพิ่งไปเอา
เพิ่งได้ไปซื้อข้าวมากลับมาวันที่หนึ่ง
เออ อืม
เพิ่งได้ซื้อข้าวมิลเลตให้
อืมโอ้เอาดี เอาไปฝากเขาไว้เหมือนกันเนาะเพิ่งเอากลับมากี่ตัวนะเมื่อกี้พี่สามนะนกต่อ นี่ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เหรอ
ครับ
สามตัวนี้นะครับ โอ้อันนั้นนกฝึกนะครับ อยู่ตรงนู้น
เออนกฝึก
เอออ่ะเดี๋ยวนกฝึกเดี๋ยวไปดูต่างหากอ่ะโอเคนกต่อมี มีมีทั้งหมดหกต่อเนาะ
ครับ
ตัวนั้นเฉลยสองร้อยใครชอบสไตล์ไหนก็ทักมาเนาะใครไวก็มีสิทธิ์ได้เลือกก่อนเอาพูดงี้แต่นกมันก็ไม่เกินกันมากนะเรื่องเล่นเนาะ
<laughs> ครับเล่นเล่น
เล่นสายตัวนี้เล่นสายไฟได้
ใส่ใส่ไฟได้ใส่ไฟได้นี่ได้
มีสามตัวเหรอที่ว่าเล่นสายไฟพอได้
ครับ
มีสามตัวนะครับ
แต่อันนี้อันนี้เก่งสายไฟเลย
ตัวนี้เก่งสายไฟเลยป่าได้พุ่มได้อะไรได้เนาะเพราะว่าฝึกฝึกเอา
ครับ ได้ทุกอย่างดินดินก็ต่อเคยวางกระกระกระโจมกระโจม
อืม อ๋อแต่สมัครกับพันเนียดแล้วเนาะสายพันเนียดเรา
ส่วนมากเป็นพะเนียดสายภูเขา
อืมถ้าได้ยินน้องนี่นี่ตบเศร้าไม่ทัน <laughs> ฮะ ไอตัวนี้เฉลยเท่าไหร่นะพี่
สามสี่ตัว
โอ้นี่นะครับนกฝึก
ฝึกแล้วก็ฝึกเสียงเพาะหลายตัวอยู่
อุ้ยตัวไหนคัน เออเดี๋ยวผมจัดไปหมดแล้วครับวันนี้ นกฝึกนะครับเดี๋ยวไปลงคลิปแยกเอาอีกทีนึงเนาะพี่เนาะมัน
เหลือ ครับ
ดูไม่หมดอะครับเอาเอาเฉพาะนกต่อก่อนคลิปนี้นะครับ อ่านี่นะครับท่านใดสนใจนะครับ อ่า ก็โทรสอบถามได้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดูรายละเอียดกันอีกทีนึงเนาะนกแต่ละตัวมันมีรายละเอียดเอ้ยมีนกต่ออยู่ข้างหลังนนตัวนึงที่ว่าพี่มารักษาหายละ
ใช่ อ่าใช่ครับ
เฉลยหลักร้อยไอ้ที่ว่าปีกด่าง
เอามาจากวังโป่ง
โอ้มันจดคูไหมพี่
ซื้อ เดี๋ยวลองดู
อ่าลองมันอยู่ตัวท้ายนู่นนะครับนกต่อเหมือนกัน แกว่าเสียงใหญ่นะครับอ่ะเดี๋ยวรอชม มันจะคูหรือเปล่านกมัน อดนะครับเพราะว่าพี่แกก็เนาะ อ่าเป็นทหารก็บางทีก็ออกไป ฝึก นะครับทหารเกณฑ์นะครับก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับดูลูกน้องแกเอา ข้าวมาให้นี่โอ้ยนกต้องผมต้องไปบิ้วใหม่หมดเลยครับ นี่นะครับตัวเก่งๆมีหนึ่งสองสามสี่อันนี้ก็เฉลย ห้าหกสิบแล้วนะครับคู่นี้แกฝึกเองกับมือนะครับนกตัวนี้ว่าเสียงเล็กจี๊ดจี๊ดเลย ไม่รู้จะจี๊ดขนาดไหนเดี๋ยวผมได้ยินละเนี่ยอันนี้เสียงกลางปินปิน เดี๋ยวผมทำประวัติไปอยู่นะครับตัวนั้นเจ้าสายันนะครับตัวนั้นหมานเหมือนกันอันนั้นนกสี่ห้าปีแกเพิ่งไปเอากลับมานกแกนี่แหละ โอ้ตัวนี้ชื่ออะไรครับเนี่ยไอ้ด่าง
ไอ้บางโป่งครับ
<laughs> วังโป่งเนี่ยมีด่าง นะครับ
มันถ่ายขนแล้วมันมีแซมขึ้นมา
อืม
มันป่วยครับอะไร
ป่วยแต่หายแล้วเนาะ
หายแล้วหายดีแล้วแต่ยังไม่คึกเท่าไหร่
อืมอ่ะโอเค มันกินได้ข้าวเปลือกนะครับ
เพิ่งได้กินเอา
อ่าเดี๋ยวผมเอาไปบิ้วใหม่แล้วค่อยทำคลิปลงต่างหากก็ได้ถ้ายังไม่มี เอฟ ซี นั่นไปเนาะ โอ้นกตัวนี้นกดาวรุ่งเนาะเฉลยห้าหกสิบนี่ เล่นสายไฟได้อยู่เนาะ
อะไรได้
ฝึกได้อยู่เนาะฝึกเอาอยู่
เอาสายไฟได้
นี่ครับนกมันยังไม่สมบูรณ์ครับเพราะว่าไปพี่ว่าไปฝึกอ่าทหารกี่เดือนนะห้าเดือนสี่ห้าเดือนไม่ได้ดูนกเลยเนี่ยครับ
ครับ ซ้อมทหารใหม่
มันป่วยฝึกทหารใหม่นะครับ อ่ะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาไปบิ้วนี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะครับให้ดู นี่นะครับ ถ่ายคนมาใหม่มีด่างเนาะ
ครับถ่ายออก
ตัวนี้เสียงกลางไปหาใหญ่เลยเนาะ
กลาง
โอ้ปากโนรีสวยมาก นะครับดูครับ ปากยาวเหมือนอีกาเลยตัวนี้เฉลยหลักร้อย
ครับ
ขึ้น
ร้อยขึ้น
อ่ะโอเคนะครับ โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจัดไปหมดนี่แหละหกเจ็ดต่อเนี่ยครับ มีแต่นกหัวกะทิที่ไปคัดเอามาตามบ้านที่เอานกต่อเข้ามาเลยเนาะไม่ต้องพูดตามเพลงอ่าพี่ก็สายซื้อเหมือนกันเนาะ เออตัวไหนรักๆก็เขาหวงหวงก็ไปเวียนเอาจนได้
ครับ
<laughs> อ่ะ
สิบเป็นสิบรอบ
ตัวไหนครับ
ไอ้สายัน
ไอสายันเสียงไม่ดีแต่เล้าใจเนาะ
ตามหากันทั้งอำเภอ
โอ้
อบต
เขา
เซียนเซียนนกครับ
เขาเสียนนกไปตามเอานกต่ออืม
ตามนกกัน
เอาโอเคครับผมเนี่ยตัวนั้นจะจวดอากาศมันไม่ค่อยดีเนาะพี่เนาะแล้วนกมันก็
ว่า
ไม่ได้สมบูรณ์อะไรมากเดี๋ยวผมไปฟิตนะ ตัวที่ว่าไปอยู่กับเขามันก็จวดดีนะครับ เขาเลี้ยงดีอยู่เนาะ อ่าโอเคนะครับท่านใดสนใจแบบไหนก็โทรสอบถามได้นะครับมีแต่ตัวงามๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ชมลาย นี่นะครับโอ้งาม ลายกลมใบขี้เหล็กกลมมน นกแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ โอ้หาง โอ้นะครับนกฝึกขันอยู่นู่น เสียงกลางนะครับ ปินปินนี่จะสายยานนะครับ นิ่งมาก เข้าพะเนียนี่ตบกรงมันก็เข้าแล้วนะพี่เนาะ อันนี้มันก็บางไอ้ไอ้พวกนี้จะเล่นคนหน่อยเนาะเพราะว่ามันเก๋า <laughs> นี่นะครับ
แต่แต่ป่าเอาแน่นอน
เอาแน่นอนนะครับเล่นคนด้วยเล่นป่าด้วยไอ้ตัวนี้เสียงเล็กเนาะ
เสียงเล็กครับ
ที่ว่าขึ้นเศร้าแทบไม่ทันเลยตัวนี้
ครับครับ
นี่นะครับเออเลดูผม
รับประกัน
มีแตกง่ามดีด้วย อ้าวโอเคถ้าไหนสนใจก็โทรสอบถามได้เนาะเดี๋ยว เอฟพี่จะย้ายไปจังหวัดอะไรนะครับ
ไปอยู่เชียงรายครับ
เชียงรายเนาะ เอฟ ซี ไอเซียนที่อยู่เชียงรายเตรียมตัวต้อนรับหน่อยเนาะ <laughs> ก็ฝากด้วยนะครับพี่ชายผมนะครับอ่าเดี๋ยวก็ ไปเดี๋ยวก็มีพักพวกเนาะไปอยู่ที่อื่นเพราะว่าเซียนนกเขาถึงกันหมดนะครับ อ่า จริงๆนี่ในเพชรบูรณ์นี่วงการนกวงการไก่นี่เขาจะรู้กันเป็นเนาะของใครของใครเนาะครับ ใครเล่นใครเล่นนะครับอันนี้อย่างของผมนี่ละมือไก่ไปแล้วพี่ยังจำผมได้ผมยังจำพี่ไม่ได้ <laughs> ก็เออมาเห็นหน้าเห็นตาเออจำได้แล้วมันหลายปี มากนะครับไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้คุกคีกันนะครับ
ตั้งแต่โควิดก็มาเล่นนกอย่างเดียวเลย
โอ้ ใช่ ก็เพลินกว่าเนาะไก่ก็โละละ
ครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะไปจัดนกฝึกนกฝึกนี่มีเป็นสิบกว่าตัวเนาะ
ครับ
ที่ว่าคัดคัดที่ว่าคันลมมีมีอ่างด้วยแต่ไม่รู้ตัวไหนลืม
อันนี้คัดคัด ลืม
เจ้าของลืม
อันนี้ยังไม่รู้เลยว่าอ่าง
เออเนี่ยเห็นไหม ตัวนี้มีอ่างนะครับเสียงใหญ่เนี่ยมีอ่างดู เอ้าใครไวกับคนนั่นละ เนี่ยดูครับลายอะนกต่ออันนี้ตัวนี้กี่ปีครับพี่เนี่ยประมาณ
สี่ห้าปีเหมือนกัน
สี่ห้าปีเหมือนกันเก่าๆนะครับเดี๋ยวผมเอาไปบิ้วใหม่คารมแน่นอนเนาะ
ครับ
มีขัดมีหนุนมีอ่างด้วยตัวนี้ครบเครื่อง
เครื่อง
ลายคอแตกดีมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมก็จะปิดคลิปไปเพียงแค่นี้เดี๋ยวจัดนกเข้ารถเนาะเดี๋ยวก็จะไปดูนกฝึกอีกนกฝึกนกใหม่ นะครับอ่ะโอเคครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจอยากได้นกต่อเนาะ ก็โทรสอบถามได้นะครับสำหรับวันนี้ก็จะปิดคลิปไว้กับพี่หนุ่มเพียงแค่นี้พี่หนุ่มสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับ อันนี้ก็กำลังจะไปบ้านผมนะครับนี่สองคันนะครับเอาไปไม่หมดคันเดียว นี่ขันอยู่หลังรถเลยอ่านี่ได้พเนียดฟืมไม่ไหม้หลังนึง ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ <laughs> ติดตามนะครับผมนกเก่งๆ